สวัสดีครับ มื้อเช้านี้พามาดูเบิ่งกับดักหนู โอ้ หนาวคักครับ เบิ่ง ย่างแป๊บเดียวเปียกหมดแล้ว น้ำหมอกแฮงครับ อากาศมื้อเช้านี้อยู่ทางนี้แหละครับ อยู่ 22 องศาก็ถือว่าหนาวอยู่ครับ หนาวคือกันนะครับทางนี้ แต่ว่ามาหนาวกับผมก็บ่เชื่อนะครับ หนู โอ้ย หนูมันกินนะครับเนี่ย หนูมันมันครับ มื้อนี้มันกินลูกปาล์ม หนูทางนี้มันกินลูกปาล์ม มันกินหน่วยปาล์ม ปะ ผมพายามหนู นี่แหลกเละหมด บ่แม่นฮอยหยังครับ หนูกินลูกปาล์ม ปะ หลายคือกันครับ ลูกปาล์มน้อยๆ กินลูกปาล์มเพิ่น ไป พายามหนูกันไป ที่ได้บ่มื้อเช้านี่ เมื่อคืนนี้ได้ไปสองตัวบักใหญ่ครับ สองตัว ตัวละเป็นโล ไป เข้าหมายกันครับ นี่ครับ ฮูมันนะ ว้า ทางก็ โอ้ ทางหลายครับ หนู ถามว่าหนูมันบ่มันครับ มันหนาว พูดแล้วครับ ข่อยทางมัน ข่อยขวดเมื่อคืนนี้มั้งครับเนี่ย ได้มาตัวหนึ่งครับ เห็นไหม ไป เต้ร้อนนั่นนะเต้ หลัง ผมห่างไว้ 10 กว่าหลังนี่แหละครับ นี่ ติดบ่บุ เดี๋ยววะ ดูทางมันเลยครับ ว่าแลนนะ ห่างไว้ 10 กว่าหลังนี่แหละ โอ้ เหยียบมุ่นหมด โอ้แล้วครับ ทางละ เออ นี่ครับ มันกินกัดลูกปาล์มเพิ่นจนนั่นหมดแล้ว หนูนี่นะ มันคัก มันกินแต่ลูกปาล์มเพิ่น โอ้ เหยียบเอาละ ทางมัน มิดจัด โอ้ หลังพุ้นต่ำครับ เบิ่งครับ แดดออกแล้วครับ แต่ก็ยังเปียกอยู่ครับ หนาว พู้นล่ะ แดดออกแล้วเด้ครับเนี่ย แต่ก็ยังหนาวอยู่ อากาศเด้ครับ อยู่ใต้อยู่ประมาณ 22 องศา 23 ก็ถือว่าหนาวอยู่เด้ ขนาดแอร์ 25 องศายังหนาวแล้วครับ มา จางกันต่อ เดี๋ยววะ โอ้ บ่ต่ำเลยหลังนี่ บ่แล่นเลย บ่วงผมก็เฮ็ดง่ายๆครับ <laughs> เฮ็ดได้ 10 กว่าหลัง ไป อากาศดีเบื้องหลังนี่ครับ อันนี้ปลาหลายคักนะเนี่ย เห็นจังซี่ ดูฟองปลานะครับ เห็นจังซี่ปลาหลายคักนะเนี่ย ตัว ห่างเองหาบ่วงเจ้าของบ่เห็น เบิ่งมันเหยียบกับถาง เบิ่งมันเหยียบจนบ่วงปี้เลย เบิ่งมันเหยียบอะ อันนี้ก็หนูกันเนาะ เปียกหมดแล้วตัวนี้ <laughs> เปียกน้ำหมดแล้ว เบิ่งอย่าเหยียบ <laughs> ไป โอเคครับ โอ้ มันเปียกหมดแล้วครับ หมามันตากฝน เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับ เรียบร้อย ขออนุญาตเก็บกู้นะครับ เรียบร้อย นั่งกุดจูดอยู่ครับเนี่ย โอ้ เบิ่งมันเปียกครับเว้ย <laughs> เตะ สั่งสุดท้ายครับ เออ มีแต่ข่อยหนูแล้วครับ เห็นไหม ข่อยหนู ผมคิดอยาก ผมก็มาห่างกันซื้อนี่แหละครับ คิดอยากหนูหลายครับ เออ มีแต่ข่อยหนู หมายอะไรที่ครับเนี่ย มันกินลูกปลาของเขาอยู่นะ นี่เห็นไหม นี่ตัวใหญ่ ตัวพอเท่าๆ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ปราบ โอเคครับ ผมขอเก็บหนูก่อน